กลุ่มเพื่อนยินดีชง พากินพาเที่ยวพาตกปลาวันนี้ออกหมายล่าเหยื่อ มีนั่นครับ ชูมือปั๊บเดี๋ยวซูมเข้าให้ดูนี่บอยยินดีชงครับหยดน้ำบอย ข้างหลังก็เกยง อ่านี่อยู่บนเรือแบทลำใหญ่ ลำนี้ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ยืนได้เป็นร้อยคนนะครับ อ้าวนู่น เซียนเอ็กอาโกอลิกปา ครับนี่ เหยื่อบอยครับเดินมาแล้ว
ติดทุกอย่างยกเว้นปลา
มันเป็น step ของใครเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรอย่าพูดเลย
หลังจากตีปลามาแล้วสักพักหนึ่งมาหิวครับ
อายยูทูบ
กะเพราเนื้อกะเพราเนื้อ
อายของไม่มียูทูบอายเข้าไป
แล้วก็อ่านี้เป็น ต้มแซ่บเนื้อต้มเนื้อบ้านสิงห์ครับผม กับข้าวเปล่า กินพร้อมๆกับนี่เลย มงป่า
ไอ้เหี้ยพาเครื่องกู error วะเนี่ย
โอ้โหก็ นี่ครับมีบอยยินดีชง ก็เกียโยง
วันนี้เจ้าสำนัก
อนุอนุโกนี่เจ้าสำนัก
วันนี้เจ้าสำนักแบบ เสื้อไม่ได้ซักนะ
เสื้อไม่ซัก
เมื่อวานไปลุยมา
นี่ไงแตกต่างจากกลุ่มไงไม่มีความรับผิดชอบใช่ไหม
ขาดระเบียบวินัย
โอ้
นี่ไง
ไม่เป็นไรผมเอาจากกลุ่มก็ได้
ประเดิมถังใหม่เย็ดเจ้
แหม
สี่ตัวโอ้ย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยสายตัวนี่หว่า
มาลองชิมกันดูว่า ต้ม
ไอ้ลองไหมมันมีเครื่องบินอยู่นู่นน่ะให้เขาดูดิเดินไปเดินออกไป
ต้มเนื้ออร่อยไหม เฮ้ยเดี๋ยวดิเครื่องบินยังไม่เอาสิกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนี่
เฮ้ยเฮ้ย ตีห้าเฮ้ยแสดงว่ากลับมาแล้วดิ เออไปไหนกัน
เอาตามไปดิ เว้ย
ต้มเนื้อไอ้ผัดกะเพรา
ฟ้อนเลยไหม
เฮ้ยแล้วกิ่งฝนตก
อืม
แถวได้ยันเหรอ
เด็ดเด็ดเด็ดได้ได้
ตัวกิโลอะ
นี่ไงแล้วกิ่งตก
อืม
นี่ไง คลิปโพสเนี่ยแล้วกิ่งตก จบ
สวยอะ
นี่ก็คือแบบตกโพสมาสามสิบ
แล้วก็นี่ครับ
เย็นเนี้ยเย็นนี้เย็นนี้
เจ็ดนาทีที่แล้ว
ต้มเนื้อบ้านสิงห์นะครับนี่นี่
กลับบ้านไม่ได้เชื่อได้เลย
ฮะ
ขโมยเพื่อนเลยขโมยขโมย
ถ้าถ้ามืดเรากลับเส้นนอกดีกว่าไหม
ถ้าข้างในว่ามึงอันตรายข้างนอกอันตราย
อืม